สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็เข้าหน้าแล้ง เต็มตัวนะครับ นะครับ เดี๋ยวนี้เดือนมีนาเนาะนะครับจากกลางๆเดือนนะครับนะครับก็ ที่บ้านของผมก็หน้าแล้งก็เป็นประมาณนี้นะครับนะครับ ตรงนี้หลอดเขาลึกบ้างนะครับ น้ำมันก็ขังอยู่นะครับน้ำมันก็ เหมือน แต่จริงก็ก็แล้งนะครับนะครับเพราะว่า ทุกๆท่านเขาก็ดึงน้ำ เข้าบ่อกันหมดนะครับก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะครับ หลอดของผมนี่เขาของผมนี่มันจะลึกนะครับผมขุดไว้ลึกนะครับ ตรงนี้ก็พอมีน้ำขังบ้างก็มีปลาขึ้นบ้างกับปีกระปอยนะครับก็มี กิ่งไม้ต้นไม้ประมาณนี้นะครับ ไกลๆนู่นเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหลอด ไปด้านทางไหนนู่นบ้างนะครับ ก็มาตรงนี้บ้างนะครับเป็นมุม ทางนู้นที่ผมเดินมานะครับทางนู้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาผ่านสะพาน สะพานไทเกอร์หรือสะพานลูกหมาของผมอันนี้นะครับ สะพานอันนี้ผมไว้ วิ่งน้ำข้ามไปที่บ่อนะครับอีกบ่อหนึ่งไปสู่อีกบ่อหนึ่งนะครับนี่ก็คือ สภาพหน้าแล้งนะครับเห็นไกลๆนู่นนะครับ นะครับ ก็ มาต่อตรงนี้เลยนะครับเป็นพื้นที่อย่างนี้นะครับของผมนี่คือในหลอดน้ำผมนะครับ อันนี้คือหลอดน้ำนะครับ หลอดน้ำจากทางเข้าน้ำมา น้ำมาจากด้านนู้นนะครับมาทางนี้นะครับ สองฝั่งข้างบนนี่ ของผมเป็นไปด้วยต้นไม้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งอันนี้คือหลอดน้ำที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือ หนึ่งกว้างสองแล้วก็ลึกพอประมาณนะครับตรงนี้ก็พอมีน้ำอยู่บ้างนะครับอันนี้คือ เข้าหน้าแล้งเต็มตัวนะครับนะครับ เป็นคันคันคันอันนั้นเป็นจะมีประตูน้ำผมอยู่นะครับอีกประตูหนึ่งนะครับไว้ปิดน้ำแต่ว่าผมไม่ได้ปิดน้ำนะครับนะครับ คือชาวบ้านหลายๆท่านเขาใช้ก็วิทย์ไปนะครับก็น้ำก็ไหลกลับไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมผมไม่ได้รดน้ำต้นปาล์มแล้วนะครับเพราะว่ามันชุ่มพอแล้วนะครับผมอัดไว้หลายวันแล้วนะครับ ก็ผมก็เปิดประตูน้ำเอาไว้นะครับเปิดประตูน้ำเอาไว้โดยที่ไม่ปิดครับผมผมพยายามไม่ปิดนะครับ ให้หลายๆท่านเขาขอดน้ำได้นะครับเพราะว่า เมื่อเราพอแล้วก็แบ่งแบ่งปันไปนะครับมันมันไม่ต้องไปปิดเอาไว้นะครับของผมนะครับ แต่ว่าถ้าผมจะจับกุ้งอีกประมาณสักเดือนกว่าหรือยี่สิบกว่าวันเนี่ยผมจะปิดประตูของผมไว้ทุกบานนะครับแล้วก็ อัดน้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ที่บ้านผมนี่คือ คือแล้งเต็มตัวก็ยังมีน้ำมีน้ำอยู่ในหลอดอย่างนี้นะครับนะครับนี่คือแล้งนะครับ ก็มาถึงด้านที่ตื้นสุดนะครับ คือ นี้เป็นแนวที่หน้ากระต๊อบผมนะครับนะครับ ตรงนั้นเป็นประตูน้ำมานะครับ เป็นประตูน้ำมานะครับ ก็ผ่านตรงที่ผมยืนอยู่นี่มานะครับ ก็ตรงนี้ตรงตื้นสุดนะครับ แถวนี้ตื้นสุดนะครับ ก็จะมีกิ่งไม้ นะครับ ทั่วๆไปอย่างนี้นะครับ ไปอย่างงู้นเนาะนะครับนู่นเป็นหน้ากระต๊อบผมทางด้านโน้นนะครับนะครับ ก็ในล็อกประตูอันที่มีเสาปูนตั้งอยู่สองอันนั่นก็ ต่อไปก็จะเป็น น้ำนะครับ น้ำที่ขุดไว้เป็นเป็นร่องใหม่นะครับ อันนี้ ที่ผมยืนอยู่นี่มันเป็นร่องเก่านะครับ ก็จะตื้นนิดนึงนะครับแถวนี้นะครับ ผมว่าจะเอาไมโครมาล้วงแถวนี้นะครับ ตรงตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาอันนี้นะครับร่องน้ำอันนี้นะครับ เป็น หน้ากระต๊อบผมนะครับ หน้ากระต๊อบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ร่องนี้ผมจะขุดไว้ลึก แต่ว่าแคบนะครับ แต่ว่าลึกนะครับ มันน้ำมันเลยขังอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้เศรษฐกิจของผมนะครับ เป็นพวกมะพร้าวนะครับ ด้านนู้นเป็นกระต๊อบผมนะครับ ตรงนี้น้ำผมจะเอาไว้ใช้ตรงคือน้ำตรงนี้ผมจะอยู่อยู่ได้นานนะครับ ตรงนี้อยู่ได้นานนะครับ จะอยู่ได้นานกว่าทุกๆที่ เพราะว่า เออค่อนข้างลึกนะครับ ผมใช้แมคโครขุดตรงนี้ไว้ลึกนะครับ ไป ไปจนปากทางไกลๆนู่นนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เป็นหลอดน้ำที่ ล่าสุดหน้ากระต๊อบผมมานะครับ ก็ตรงนี้ก็จะลึกพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีน้ำอยู่ เยอะนะครับ ไปยันนู่นนะครับ ปากทางนู่นนะครับ ไกลๆนู่นเนาะ นู่นนะครับ